เด็กอายุ 2-6 ปีนี้ถือว่าเป็นช่วงที่สมองกำลังมีพัฒนาการด้านการเรียนรู้ด้านบุคลิกแล้วก็ทัศนคตินะครับก่อนที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่วันนี้ผมชวนไปดูกิจกรรมหนึ่งที่จะทำให้เด็กๆเขามีพัฒนาการด้านนี้อย่างสมวัยและที่สำคัญคือได้ดึงผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนรู้ด้วยนะครับ
ดังนภาอากาศอันบางเบา เอาใหม่นะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้
การแสดงท่าทางประกอบเรื่องเล่าจากนิทานที่ผู้ปกครองและบุตรหลานทำร่วมกันนี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมเสริมสร้างการพัฒนาทักษะสมองหรือว่า Executive Functions EF นะครับให้กับเด็กก่อนวัยเรียนช่วงอายุ 2-6 ปีที่ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนชุมชนวัดเทพากรแขวงบางพลัดเขตบางพลัดโดยใช้บทเป็นนิทานแล้วก็การเล่าเรื่องจากนายเรืองศักดิ์ปิ่นประทีปหรือว่าครูตุ๊บปอง น่าจะเป็นครูตุ๊บป่องนะหรือว่าครูตุ๊บปองเนี่ยนะครับนักเขียนหนังสือสำหรับเด็กแล้วก็กรรมการผู้จัดการมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กกิจกรรม EF ก็เป็นการพัฒนาสมองเด็กนะครับต้องมีผู้ปกครองร่วมพัฒนาไปพร้อมกันด้วยเพื่อที่จะนำทักษะที่ได้รับกลับไปสอนที่ บ้านนะครับนอกเหนือจากเวลาเรียนทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ในทักษะ3ด้าน9องค์ประกอบซึ่งก็จะทำให้เด็กเจริญเติบโตได้อย่างมีคุณภาพครับ
ชุมชนของเราเนี่ยนะคะก็จะมี ปัญหาเรื่องยาเสพติด ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าในชุมชนวัดเทพกรของเราก็มีปัญหานั้นด้วยนะคะ สิ่งที่เราจะทำในครั้งนี้ก็คือ เราจะต้องสร้างเด็กให้มีความรู้ให้มีการยั้งคิดไตร่ตรองในการที่จะนำเรื่องไม่ดีมาใช้อยู่กับตัวของเรานะคะ โดยที่ให้ผู้ปกครองได้รับความรู้ แล้วก็โดยมีเครือข่ายของเราด้วย
ทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกรุงเทพมหานครหรือว่าปปส.กทม.บูรณาการร่วมกับสำนักพัฒนาสังคมคัดเลือกเป้าหมายพื้นที่ต้นแบบจัดกิจกรรม EF ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 13 ศูนย์ครับเพื่อสร้างทักษะกิจกรรมพัฒนาสมองแก่อาสาผู้ดูแลเด็กศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนผู้ปกครองแล้วก็เด็กให้มีความเข้าใจวิธีการดูแลบุตรหลานร่วมกันแล้วก็สร้างเครือข่ายการทำงานในพื้นที่กทม.เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องครับ
สำหรับอาจารย์แล้ว EF ที่สำคัญยิ่งขึ้นไปอีก คือเรื่องการสร้างสภาพแวดล้อมของ EF ให้กับทั้ง สภาพแวดล้อมที่เขาจะต้องไปอยู่ที่บ้าน เวลาที่เขามาอยู่ที่ศูนย์ สภาพแวดล้อมของเด็กต่อพัฒนาการในหลาย ๆ เรื่องต้องไม่ใช่แค่เฉพาะเวลาที่เราเอาบทเรียนไป ครูเองก็ต้องถูกดูแล take care ให้ EF ต้องไปที่ครูด้วย ใช่ไหมคะว่าครูสามารถมีพัฒนาการได้
ครับโดย นโยบายหนึ่งที่สำคัญนะครับก็เป็นการป้องกัน ปัญหายาเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชนครับซึ่ง ในการป้องกันกลุ่มเด็กและเยาวชน ในส่วนของนโยบายของสำนักงานปปส.เนี่ยก็ได้ มีนโยบายในการ สร้าง การพัฒนาแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กก่อนวัยเรียนโดยอยู่ในช่วงอายุประมาณ 2-6 ปี
กิจกรรมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ มีผู้ปกครองก็สะท้อนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของบุตรหลานที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นผลดีต่อการศึกษาในห้องเรียน และการอยู่ร่วมกันภายในครอบครัวครับ กิจกรรม EF จึงสามารถเป็นแบบแผนพัฒนาสมองเด็กก่อนวัยเรียนได้สำหรับทุกคนในครอบครัวเลยครับ